ช้อปชิมชิลฟุกุโอกะ Japan ค่ะ วันแรกนะคะ ลงเครื่องมาเสร็จปุ๊บ ยังไม่ถึง สิบเอ็ด โมงค่ะ ร้านอาหารส่วนใหญ่เขาจะเปิด สิบเอ็ด โมงเนาะ ก็เลยไม่มีอะไรกินนะคะ เดินไปเรื่อยๆ สิบเอ็ด โมงตรงร้านนี้พอดีนะคะ ก็เลยเข้าไปกินร้านนี้นะคะ ก็มีหลากหลายเซตค่ะ บางเซตอร่อย บางเซตไม่อร่อย ซึ่งเซตที่บูมินกินเนี่ยก็อร่อยนะคะ ก็จะติดเค็มๆตามสไตล์ญี่ปุ่นเลย จากนั้นก็จะไปคาเฟ่ค่ะ Carbon Coffee นะคะ ก็รสชาติพอกินได้นะคะ แล้วก็จะไปดาไซฟุนะคะ ไปชิมโมจิย่างไส้ถั่วแดงค่ะ อันนี้บูมินทำคลิปแยกไว้ต่างหากแล้ว ยังไงทุกคนลองไปดูกันนะคะ อืม ต่อไปก็จะไปกินยากินิกุค่ะ ร้านนี้ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าสั่งอาหารยากนะคะ แล้วก็ราคาแรงพอๆกับร้านดีๆ ร้านอื่นเลยนะคะ แล้วก็ไป welcome drink ที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ออกไปดื่ม drink นิดนึง ร้านนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเทมปุระไม่อร่อยนะคะ